สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาล วันนี้อาจารย์เจนมาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีกรกฎดูดวงรายสัปดาห์ สัปดาห์นี้ในทิศทางของเรื่องการงานนะคะ เอาการงานก่อน การงานจะออกแนวชิลๆนะ เหมือนจะมีปลายทางว่ากำลังจะทำอะไร แล้วก็อยากที่จะประสบความสำเร็จเหมือนโอเคอะสบายใจกับงานที่ทำอยู่ ถึงแม้มันดูจะไม่หวือหวามากนะคะ ประสบความสำเร็จปุ๊บปุ๊ดปราดอะไรประมาณนี้ แต่ก็เป็นสิ่งที่คุณสดับในความคิดอะถูกต้องแล้วนะคะ เพราะในช่วงสัปดาห์นี้ไม่ควรที่จะตัดสินใจเริ่มงานอะไรใหม่หรือลงทุนอะไรใหม่นะคะ เพราะว่ายังเป็นความรู้สึกที่เสี่ยงจนเกินไปนะคะ เพราะว่าในช่วงสัปดาห์นี้เราควรที่จะรักษาสมดุลในงานของคุณนะให้ดีอยู่นะ ไม่ว่าใครที่จะทำพืชผลทางการเกษตรนะคะ ก็ดีอยู่แล้ว อย่าไปเพิ่มเติมจนมันเสียหาย คนที่ทำในเรื่องของการงานอยู่ก็อย่าคิดที่จะไฟกับเจ้านายกับหัวหน้าอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อเอาดีเอาชนะเพื่อความสะใจสุดท้ายจะไม่ได้ประโยชน์นะคะ จะไม่ได้ประโยชน์จะทำให้ตัวเราเองนั้นเสียหายแล้วก็การงานมีปัญหาได้ เพราะฉะนั้นในเรื่องการงานออกแนวชิลๆผลกำไรยังพอเป็นไปได้อยู่ไปได้อยู่อยู่ที่การประคับประคองนะคะ ยังไม่ควรที่จะลงทุนอะไรใหม่ๆเพื่อความหวือหวาหรือแต่อย่างใดทีนี้ในดวงชะตาของในชาวราศีกรกฎนะคะ ในเรื่องของการเงิน ในการเงินใครที่เป็นคนประเภททำงานรับจ้าง ทำงานหาเช้ากินค่ำ ทำงานเป็นพนักงาน ตรงนี้ยังได้อยู่นะคะ แล้วก็ย้ำอย่าเพิ่งลงทุนอะไรเด็ดขาด ใครที่มานะคะ เชียร์ให้คุณลงทุนทางโลกโซเชียลนะคะให้บอกไว้เลยว่า ตังไม่มีมีน้อยปฏิเสธไปเลยค่ะ แล้วจะทำอะไรจากที่เมื่อก่อนอาจจะดูเก็บเก็บความลับอะไรประมาณเนี้ย ให้คุณปรึกษาคนอื่นด้วย ปรึกษาคนใกล้ตัวด้วยนะคะ จะเป็นการดี เพราะว่าจะให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยนั่นเอง เพราะฉะนั้นใครที่กำลังจะลงทุนอะไรที่เราไม่ถนัด เราไม่คุ้นชิน เราไม่ชัดเจนกับในคือปราศจากความเกรงใจ และรวมไปถึงคนมาขอยืมเงินคุณด้วย ก็ไม่ต้องให้ยืมนะคะ บอกว่าเราไม่มีนะคะ จบสัปดาห์นี้ไว้ใจใครไม่ได้จริงๆนะคะ ในชาวราศีกรกฎเป็นสภาวะที่นิ่งๆไว้ใจตัวเอง แต่บอกเลยว่าปลายทางของคุณนั้นสดใสแน่นอน อย่าพลาดช่วงระหว่างนี้ หรือดูคลิปนี้อยู่โอ้โหไม่น่าให้เขายืมเงินเลยไม่น่าลงทุนอันนี้ไปเลยอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะในชาวราศีกรกฎนะคะเอาล่ะประมาณนี้นะทั้งในเรื่องการเงินสั้นๆเดี๋ยวได้ใจความเลยนะคะเดี๋ยวจะมีความผิดพลาดได้ส่วนในเรื่อง ของสุขภาพระมัดระวังที่สุดนะคะในเรื่องของอาจจะ หกล้มนะคะแล้วก็มีภาวะที่อยู่ๆเครียด ตึงเครียดอุบัติเหตุพวกนี้ระมัดระวังด้วยจะขับรถขับลาใครที่มีทะเบียนรถเลขมีในทะเบียนนะคะมีเลขแปดเลขเจ็ดนะคะระมัดระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุเฉี่ยวชนต่างๆขับรถยิ่งต้อง อาราธนา แม่ย่านางประจำรถนะคะทุกครั้งก่อนที่จะเดินทาง ทุกครั้งนะคะแล้วก็เพื่อให้ท่านคุ้มครอง เหมือนอาจารย์ก่อนที่จะเดินทางอาจารย์จะถวายดอกไม้ก่อนนะคะแล้วก็อาราธนา ให้แม่ย่านางคุ้มครองหรือองค์รักษาเทวดารักษาตัวให้มีกำลัง เทวดาบางภพภูมิต้องการในเรื่องของกลิ่น ต้องการในเรื่องของการบูชาเพราะฉะนั้นเขาจึงมีการบูชาดอกไม้นะคะก็ดอกไม้ตามบ้านเราเนี่ยแหละเพราะว่าข้างนอกพวงมาลัยบางทีใช้สารอะไรก็ไม่รู้แล้วก็มาไว้ในรถทีนี้ก็หายใจเข้าไปความเคยชินของคนบางทีได้พวงมาลัยมาดมก่อนอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันอันตรายนะคะเดี๋ยวนี้เนาะเพราะฉะนั้นในดวงชะตาของชาวราศีกรกฎก็สวดมนต์ในรถก็ได้นะคะหรืออาราธนาแม่ย่านางก่อนที่จะเดินทางจะประสบความสำเร็จส่วนใครเรื่องการเรียนการศึกษานะคะ เหมาะสมอย่างยิ่งนะคะกังวลเรื่องสอบได้สอบผ่านไหมต้องบอกว่ารอบนี้ผ่านฉลุยแน่นอนสอบเข้าสอบเลื่อนขั้นตำแหน่งสอบเลื่อนเอาหน้าที่การงานเลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์อะไรต่างๆเหมาะสมมากค่ะแต่ถ้าในเรื่องของการลงทุนต่างๆก็เก็บเอาไว้ก่อนนะคะเก็บเอาไว้ก่อนเก็บเอาตรงนี้ไว้ก่อนสัปดาห์นี้ยังไม่ค่อยน่าไว้วางใจนะแล้วก็ ส่วนในดวงชะตาของชาวราศี กรกฎนะคะราศีกรกฎในเรื่องทิศทางของเรื่องความรักความรักในบางคนเป็นลักษณะที่รักสามเศร้า บางทีก็ไม่เศร้านะเป็นรักที่สามคนน่ะมีความสุขแหละก็รักสามคนแล้วก็มีความสุข นะคะหรือตอนนี้มีความรู้สึกว่าทำไมคนมารักเราเยอะจัง บางคนทำงานเป็นนักแสดง ต่างๆอินฟลูเอนเซอร์เริ่มมีคนรู้จักมากยิ่งขึ้นออกแนวมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเมื่อเราเป็นคนที่อยู่หน้ากล้องแล้วคนรู้จักเราเราก็จะรู้สึกเลยว่าในสิ่งที่เราทำเนี่ยประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเพราะคนเริ่มรู้จักเราแล้วนะคะนี่ก็คือหนทางแห่งความพยายามของในชาวราศีกรกฎที่จะประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะแต่ก็ระมัดระวังเรื่องเงิน กับหลอกให้รักบนโซเชียลระวังนะ ระวังให้มากเลยเตือนแล้วเตือนอีก หรือไม่ก็ผู้ชายดูโปรไฟล์ดีมากนะคะ เหมือนคนที่เรารู้จักแต่จริงๆแล้ว ก็คืออะไรก็แล้วแต่ถ้ามาเกี่ยวข้องเรื่องเงินไม่ต้อง หรือถ้าปฏิเสธไม่ได้ อาจารย์คนสนิทกันมากแล้วเขาเหมือนมีบุญคุณมันมีประมาณนี้เลยนะ ก็ให้เท่าที่เราไม่เดือดร้อน ยืมหมื่นหนึ่งให้สามพัน คืนวันไหนรีบตอบทวงถามนะคะ เป็นสัญญาสัญญาอะไรให้ดี ไม่อย่างนั้น เสียทั้งเงินเสียทั้งมิตรภาพต่างๆ ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะคะ ก็ในชาวราศีกรกฎพึงระมัดระวัง เพราะว่าเป็นราศีที่ใจดีนะคะ รักครอบครัวก็ต้องดูแลเรื่องสภาวะของตัวเองด้วย ส่วนในเรื่องสุขภาพระมัดระวังนะคะ เรื่องเกี่ยวกับความดันอุบัติเหตุต่างๆ แล้วก็ทิ้งทิ้งท้ายนะคะ วันที่ สิบสี่ มีนาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ สำนักเทียนมงคลจักรวาลจังหวัดเชียงใหม่จัดให้มีพิธีกรรมในการจุดเทียนแก้คราดนะคะ จันทคราสรอบนี้อาจารย์จุดเทียนบูชาพระราหู ถ้าใครจะฝากดวงชะตาให้รีบแจ้งนะคะ ให้รีบแจ้งแต่เนิ่นๆนะคะ จุดทำพิธีวันที่ สิบสี่ มีนาคม คราดรอบนี้ส่งผลทำให้เรากังวลวิตกเครียด เพราะฉะนั้นคนที่มีสภาวะที่ แบบนี้อยู่แล้วนะคะ ยิ่งใครที่ป่วย จิตที่มันจะลักษณะที่กระตุ้นง่าย ซึมเศร้าง่ายโดดเดี่ยวง่ายก็พยายามรู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเอง และเหมาะอย่างยิ่งในเรื่องของการวิปัสสนากรรมฐานนี้แนะนำเลยนะคะสำหรับในคนที่ชอบปฏิบัติธรรมอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดทำไม่ได้ไม่มีเวลานะคะ ก็ทำสมาธิที่บ้านนะคะ แล้วก็การจุดเทียนถามว่าจุดเพื่ออะไรเพื่อกระจายพลังงานของสรรพวิญญาณหรือเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในสภาวะร่างกายในจิตใจของเราเนี่ยให้เขามีหนทางที่ไป แล้วพอเขาไปปุ๊บเขาก็จะโมทนาในสิ่งที่ดี ตัวเราเองก็จะเบาสบายแล้วก็เจริญรุ่งเรืองดุจแสงสว่างของเทียนมงคลจักรวาลนั่นเองค่ะ